ราตรีนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะฟังเรื่องราวที่อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกหลายคืน เรื่องเล่าที่ผมจะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นในสนามฟุตบอลร้างแห่งหนึ่ง ที่นั่นเคยมีโศกนาฏกรรมที่สยดสยองกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ หญิงสาวจากต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาในเมืองใหญ่ด้วยความหวัง แต่กลับถูกหลอก ถูกทิ้ง และสุดท้ายตายทั้งกลมอยู่กลางสนามหญ้าที่รกร้างนั้น เสียงร่ำไห้แผ่วเบา คุณเคยได้ยินไหม นั่นแหละ เสียงของเธอ เสียงที่ดังแว่วมาในยามค่ำคืน ยิ่งดึก ยิ่งชัดเจน ผมเคยได้ยินมันด้วยตัวเอง ตอนที่เข้าไปสำรวจสนามร้างแห่งนั้น อากาศเย็นยะเยือก ราวกับมีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา แล้วผมก็เห็นเงาตะคุ่มๆ เหมือนคนกำลังนั่งกอดเข่า ร่างนั้นค่อยๆหันมา ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ คอยตามหาคนที่ทำร้ายเธอและลูกในท้องของเธอ พวกเขาบอกว่า ใครที่เข้าไปในบริเวณนั้นในยามวิกาลจะต้องเจอดี ผมเองก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด ตอนที่เงาตะคุ่มนั้นพุ่งเข้ามา พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ดังแสบแก้วหู เอาชีวิตมันมา เอาชีวิตมันมาให้ฉัน แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือ มีคนเคยเห็น เธออุ้มเด็กเดินวนเวียนอยู่กลางสนาม เด็กที่ไม่มีหัว คุณคิดดูสิ จะสยองขนาดไหน แล้วทำไมต้องเป็นเด็กที่ไม่มีหัว มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่รอการเปิดเผย บางทีเรื่องราวที่แท้จริง มันอาจจะน่ากลัวกว่าที่คุณคิด และบางทีคืนนี้เธออาจจะกำลังมองคุณอยู่ก็ได้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องเล่าต่อไปจะยิ่งทำให้คุณขนลุกจนแทบไม่อยากหายใจ